ปิดท้ายช่วงนี้นะครับจะพาไปดูเรื่องราวของชาวเน็ตจีนนะครับที่ตอนนี้มีการแบนรายการของเกาหลีใต้อีกหนึ่งรายการนะครับ
อืม
ที่ไม่มีการเอาธงชาติของไต้หวันแล้วก็จีนเนี่ยไปอยู่คู่กัน
ค่ะ
ชาวจีนก็เลยไม่ค่อยพอใจนั่นเองสำหรับรายการ Running Man ครับ กลายเป็นประเด็นระหว่างประเทศขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อล่าสุดครับชาวเน็ตจีนประกาศขอแบนรายการ Variety ชื่อดังจากเกาหลีใต้อย่างรายการ Running Man หลังจากล่าสุดนะครับในรายการ Blue Marble เกี่ยวกับการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ทั่วโลกแล้วปรากฏภาพธงชาติจีนแล้วก็ไต้หวันอยู่เคียงข้างกันทำให้ผู้ชมจีนที่สนับสนุนนโยบายจีนเดียวไม่พอใจครับ แล้วก็มองว่าฝั่งผู้ผลิตรายการทางเกาหลีไม่ให้เกียรติแล้วก็ไม่ให้ความสำคัญกับความรู้สึกของผู้ชมชาวจีนด้วย
ข่าวระบุนะคะว่าหลังโพสต์ประกาศบอยคอตนี้ออกมาช็อตปัญหานี้ก็ได้ถูกลบออกไปค่ะ ขณะที่บนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งนะคะที่เผยแพร่ภาพรายการนี้เนี่ยก็ได้มีการตัด episode ปัญหานี้ออกไปแล้วด้วยค่ะ